โหยวัน โดนอีกแล้ว โดนสิ อ๋อต่อไม่พอเลย จะไปได้เลยที่สี่ ส่งกลางสี่ ไม่ขาดแล้วหายแล้วจับแล้วได้แล้วเพื่อนเป็นไงเป็นไง ไม่เจอแล้ว ลื่น โอ้โห โอ้โหมี2 โลครับนี่ ลงกลางบ่อ นี่นะครับ ไม่ใช่ของนะอยู่ที่สีกลาง ลงไปมีตัวแบกหลังอยู่ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับนักแกะนะครับวันๆหาแต่เรื่องไป เป็นไง คุ้นไหมหมายนี้ วันนี้เราจะมาตกปลาที่บ่อไทนานา บ่อปลาช่อนนะครับค่าคัน400 บาท ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่เมื่อวานรู้สึกว่าเขาจะปล่อยปลาเยอะมาก น่าสนใจมากๆเลย ฮัลโหลหน่อยวันนี้มากับน้องชาย
สวัสดีครับ ไล่ไม่กัด
<laughs> ไล่ไม่กัด
ผมดูแล้ว
คนไม่เยอะนะคนก็อยู่ประมาณสัก10 กว่าคัน10 กว่าคัน
พี่ไปไหนเนี่ยไปนู่นเลยเหรอ
ดูบรรยากาศไปนู่นเลยดูบรรยากาศไม่เอา
นั่งนี่ก่อนดีกว่ามั้ง เอาอีกแล้ว
ดูบรรยากาศนะครับ ไปลุยกันเลย let's go มาดูอุปกรณ์กันนะครับวันนี้เราจะใช้คันไหนทำอะไรบ้างนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นคัน Pioneer นะครับ Pioneer Emotion นะฮะ คันละ600 กว่าบาทนี่แหละเอามาประกบกับ Antares DC โคตรเข้ากัน อันนี้จะเอาไว้ใช้ ตีกระดี่นะ อันนี้จะใช้ตีกระดี่ในส่วนของตัวนี้นะครับ Daiwa Alpha Air กับ Liquid Design View Size นะอันนี้เวทที่ 8-16 อันนี้ผมจะเอามาเล่นปลายาง ส่วนอันนี้ คัน blazon นะครับ blazon กับDaiwa Alpha SV tw 800 hl นะครับอันนี้เราก็จะใช้กับงานทั่วไปว่าจะเอาตั้งใจว่าจะเอามาตกเท็กซัสนะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ตกหรือเปล่า ไป ส่วนของเหยื่อนะครับเหยื่อของเราที่จะใช้ก็จะมี กระดี่นะฝั่งนี้จะเป็นกระดี่มีลูกอมปลาช่อน อะไรนะ King Frog Vibration Junior แล้วก็โจ๊กเกอร์ส่วนนี้ก็จะเป็นปลายาง แบกหลัง มาดูกันเลยวันนี้เราจะได้ตัวไหม ไป เช้าๆแบบนี้คิดว่าปลายางสี กรีดกรีด น่าจะกัด หลุมนี้หลุมประจำผมเลยนะบอกตรงๆ <laughs> ตีไม่ต้องไกลมาก ตีไปสักประมาณเกินครึ่งบ่อก็พอ ปลาไม่กัดก็ต้องเดินนะครับนั่นนะ หาตัวแรกไม่เจอ ตึก ตึก โดนครับ โดน โอ้เฮ้ยหลุด เอ้ย อะไรวะ ฟอคอตเลย หลุดได้ไงโอ้ หวานเป็นจริงด้วยตัวแรกหลุดเลย อะไรอ่ะ ทำไมหลุดอ่ะ เฮ้ย ทำไมช่วงนี้ตัวแรกผมจะทำหลุดเสมอเลยวะ ปลาตัวแรกนี่ต้องหลุดเลยแล้วโอ้ อะไรครับนะ วัดเต็มๆเลย โดนอีกแล้ว โดนสิ อ๋อสองไม้ต่อเลย รอบนี้เช็คแบบ เนียนๆ เนียนๆลองดูสิ โหใหญ่ ไซโลมาแล้วหนึ่งแต้ม เฮ้ย ใสสวยนะครับใสสวย โอ้ กว่าจะหาเจอ เขากินไปยัง โอ้แต้มแรกมาแล้วแต้มแรกมาแล้ว ต้องเขาจะกัดแบบ เหยื่อยกฟื้ขึ้นมาพอทิ้งตัวลงปุ๊บเหยื่อเขาจะโรยตัวลงถึงพื้นปุ๊บเขากัดตึก โดน นี่ตัวแรก เจอกับปลายางนะตั้งใจมาจะตกเอากระดี่ตกไปแล้ว ผมใช้กระดี่กวาดไปหมดแล้วอะละแวกเนี้ยที่ผม เปลี่ยนเอาปลายาง วันนี้เขาไม่กัดกระดี่เลยนะ
Okay.
หาใหม่ครับหาใหม่ครับ มันต้องกัดอีกไง หลุมนี้แหละผมว่าแล้วมันต้องมีตัว แต่กัดไกลอยู่นะ กัดเกิน กลางบ่อไปประมาณสัก 4-5 เมตรอะกัดอยู่ตรงนั้นเลย เหยื่อลงพื้นปุ๊บค่อยๆยก เขาจะตึกเลย แบบกัดเหยื่อแบบเบาๆลากช้าๆจริงๆครับวันนี้ หา action ให้เจอ ถ้ามันกัด action ไหนอะผมว่าตัว2ตัว3มันจะกัด action นั้นแหละ
Okay.
ปลาบ่อมันไม่เหมือนปลา คลองนะส่วนมากอะถ้าปลาคลองอะไรก็ได้ที่ผ่านหน้าเขาอะเหยื่อที่เขา เหมือนลูกปลาน่ะเขาจะกัดเลยแต่ว่าปลาบ่อมันเจอทุกรูปแบบแล้วอะ เราจะต้องเปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆหาเหยื่อเรื่อยๆหา action ให้เจอถ้าเจอได้ตัว แต่วันนี้ฟ้าปิดนะอากาศร้อนอบอ้าวมาก ลมไม่มีเลย ยกมาเรื่อยๆยกมาทีละเมตรทีละศอกทีละศอกทีละเมตร ยกมา ถ้าลงถึง ถ้าผ่านหน้าเขามันต้องผ่านหน้านี่กัดอีกแล้วกัดอีกแล้วบอกแล้วเพื่อนเป็นไงเป็นไง ต้องหาให้เจอบอกแล้ว ถ้าเรารู้จัง action เขาอะว่ามันกัดแบบไหนมันจะกัดแบบนั้นแหละ เห็นปะ เราต้องไล่หาสีให้เจอหา action ให้เจอถ้าเจอก็นี่นะครับ เราก็ต้องดูปลาด้วยนะโอ้โหมันลื่น โอ้โห โอ้โห โอ้โหมี2 โลครับนี่โอ้โห สุด เค นั่นนะ ลูกหมูชัดๆยี่ เกินกลางบ่อ นี่นะครับ Mahseer Headbutt นะหัวจิก10 กรัมนะครับ modify เป็นตัวแบกหลังเอง เขาเต็มเต็ม ตัวที่สองแล้วตัวที่สองแล้ว ดู หลังจากที่ได้ปลา2 ตัวต่อเนื่อง <laughs> มาแล้วน้องชายฉัน <laughs> มันขึ้น โดนก๊อปทีไปซะแล้ว <laughs> ปลาหายากนะวันนี้หายากนะ ฟ้ามันปิดด้วยต้องหาหลุมให้เจอ โหอินวัน โอ้ โดนหางปลาเลยวะ ลงถึงพื้นปุ๊บกระชากออกมาเลย อะไรอ่ะ พักเบรกกินข้าวแป๊บนะครับพักเบรกกินข้าวแป๊บเพราะว่าปลากัดตัวสุดท้ายตั้งแต่ กี่โมง
8:30
8:30 ตอนนี้ก็ 11:44 น.แต่ได้2 แต้มแล้วหาแต้มที่3ไม่ได้เลยตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่ 8:30 จนถึงตอนนี้ปลาไม่กัดเลย ดู คนบางคนยังโบเบ๋แต้มศูนย์ อมเต็มปากเลยอะไรวะน่ะ
คะน้าหมูกรอบ แห้วเกิดได้ทุกที่ครับ ที่มีความผิดหวัง
<laughs> มากินข้าวกันครับดู ผัดมาม่านะ ผัดมาม่าน่ากินอยู่ อร่อยดี พักเบรกแป๊บ ยากงานยากมากครับวันนี้ อ๋อท้ายบ่อเขาโดน เดินครับนะ เปลี่ยนมุมนะ กลับไปที่หน้าบ่อ <laughs> กลางบ่อก็แล้วท้ายบ่อก็แล้ว ปลาไม่กัดเลยครับผมนี่แหละกลับมาหน้าบ่ออีกรอบไป เย้ต้องได้แล้ว มาพี่จะตีให้ดู ก็สมควรต่อเวลาแล้วนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้ละกันนะครับปลากัดตัวแรก8โมงเช้าและตัวสุดท้ายที่โดนกัดอยู่ที่9โมงเช้าตอนนี้บ่าย 2ปลาไม่กัดเลย <laughs> โอ้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวันนี้ยากมากสำหรับการหาปลาช่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามมาเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับสวัสดีครับ